ทุกคนครับตอนนี้ ผมอยู่ในป่านะครับนะ มากับโสมนะครับนะ เหมือนเจอคนนะครับ แต่ เหมือนเป็นคนสมัยโบราณนะเป็นคน
โอ้ย ตอนนี้ผมกับแจ็คก็ได้เดินเข้ามาในป่านะครับทุกคน
เสื้อผ้าไม่ใส่
เหมือนเจอคนนะครับ เหมือนเจอคนสมัยโบราณนะครับ
ค่อยๆย่อง
ที่เขาใส่กางเกงห้อยตูดนะครับทุกคน อะไรนะแจ็ค คุณเห็นไหมครับโอ้โหกล้องไม่เห็นว่ะแจ็ค
ใครวะ
กล้องไม่เห็นเลยเว้ย
มันแปลกแต่ไม่เสื้อผ้าไม่ใส่
เสื้อผ้าไม่ใส่ถือไม้เท้าด้วย ถือไม้เท้าด้วยแจ็ค ไป
เดี๋ยว ค่อยๆย่องดีๆ ค่อยเดิน
เดินเข้าไปข้างบนแล้วนะครับทุกคน มันเดินเข้าไปในป่าลึกแล้วนะ
ค่อยเดินค่อยเดิน
มันเดินไปโน่นแล้วแจ็ค
ผมเห็น
ใครว่าแจ็ค
ครับ
เห็นหรอ
เจอ
เจอเหรอ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
<coughs> เฮ้ย
อยู่ค่อยๆย่อง
เสียงดังไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องค่อยๆย่องนะครับ
ไม่รู้ว่าใครมาที่ไหน
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคนนะ ผมกับแจ็คเห็นอ่ะ คนเดิน ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน เหมือนคนสมัยโบราณนะครับ เจอป่ะแจ็ค
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ใครวะ
ไม่รู้ มาเดิน
แล้วไม่เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ใส่
มาเดินอะไรคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้ในป่าทุกคนนะ ไม่รู้มาได้ไงครับในป่าคนเดียว
ไป นำไป
อยู่ไม่สักเลยไม่รู้คนนะ เสื้อผ้าไม่ใส่เลยนะครับ
โอ้ย ไปไหนแล้ววะแจ็ค ทุกคนเจอไหมครับทุกคนเจอไหมครับ
ไม่มีหัวตัว เหมือนไม่มีหัว
เฮ้ย
น่ากลัวว่ะ
มันรอบกูเหรอแจ็ค
ค่อยๆเดินตามไปดูดิ จะไปไหน
มันจะไปไหนวะนั่นนะแจ็ค กล้องไม่เห็นลางๆไม่เห็นอะไรเลยแจ็ค เฮีย มันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
มันหายไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆเดินตามไป ตอนนี้ เริ่มจะมืดแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนครับ
ตอนนี้มืดแล้วนะครับทุกคนนะ เริ่มมืดแล้ว ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นใครวะ ไปไหนวะแจ็ค เฮ้ยนั่นนะเฮียกล้องไม่มองไม่เห็นวะ เจอเปล่าอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังกล้องมองไม่เห็น มันจะไปไหนของมันนั่นนะไม่รู้วะ เรียนโลกด้วยโลกด้วยนะครับทุกคนนะ ไป ตามไปดูเลย โลกมากเลยนะครับทุกคนนะโอ้ย โอ้ย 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 แกจะไปไหนของมันวะ มันไปไหนวะแจ็ค เฮียมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปใกล้ๆในกล้องมองไม่เห็นเลย เข้าไป เดี๋ยวผมจะลองย่อเข้าไปดูนะครับทุกคนนะ กล้องผมเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าแกคือใครนะ แกคือใครกันแน่วะทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นั่นแหละทุกคน แกจะเดินไปไหนของแกวันนั้นนะ ลองย่องตามไปดูนะครับ เสื้อก็ไม่ใส่นะทุกคนนะ เสื้อก็ไม่ใส่ เอาไงดีวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เริ่มจะไม่ดีแล้ว แก
แถวนี้มีแต่รอยหมูป่า รอยหมูป่า
มีแต่รอยหมูป่าเลย
เยอะ
เฮ้ยกล้องไม่ค่อยเห็นแล้วอะแจ็ค ถอยก่อนนะครับทุกคน มันน่าจะล่อผมกับแจ็คไปหรือเปล่าวะ แจ็ค แจ็ค
ระวังระวัง
โอ้โห
เสียงดัง เฮ้ยผม หรือว่าแกหลอกล่อให้เราเข้าไปในป่า
ไม่แน่ว่ะ เรียกเขาไปตามไปไกลแล้วนุ้ย
ฮะ
ตามมันเข้าไปไกลแล้วนะ
ยิ่งเข้าไปยิ่งลึกมีแต่รอยสัตว์ป่าครับทุกคน
เข้าไปยิ่งลึกไม่ได้รอยสัตว์ป่า
ใช่ตามร่องน้ำเนี่ยมีแต่รอยหมูป่าครับ
เฮ้ย หรือว่าจะเป็น อย่างนี้วะแจ็ค
แต่ลักษณะเนี่ยคนชัดเจนเลยนะ
ลักษณะเนี่ยคนชัดเจนนะครับ เฮ้ย หรือว่าเป็นสร้างสมิงวะ
ไม่รู้ ตอนนี้บรรยากาศน่ากลัวมากๆนะ
ผมกับแจ็คเนี่ยเดินเข้าป่ามาเนี่ย เห็นคนนะ เดินขึ้นไปเดินตามมานะแจ็คนะ
ใช่ครับ มาได้ไงวะโต เสื้อผ้าไม่ใส่แปลกมาก คนแปลกมากเสื้อผ้าไม่ใส่ ไม่รู้ว่ายุงไม่กัดหรือไง
หรือว่าไม่ใช่คนแจ็ค
อาจจะเป็นไปได้ครับ
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะ
หลอกล่อให้เราเข้าไปผมเอะใจนะ
มันไม่มองหลัง
มันทำ แม่งกับผมนะว่าผมเอะใจว่า มันใช่คนหรือเปล่า
แล้วเราก็
มันแปลกนะผมสังเกต มันแปลกนะครับผมเลยให้สมเนี่ยถอยมานะ
แล้วเราก็ตามเข้ามาไกลด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ นั่งเงียบๆผม
นั่งเงียบๆ
นั่งเงียบๆอยู่เฉย บรรยากาศณตอนนี้วังเวงมากครับทุกคน
ดูนะครับทุกคนครับใกล้มืดแล้วนะครับ ผมกับแจ็คเนี่ยตามเข้ามาไกลมากเลยนะ
ผมแปลกใจมากมันคืออะไร ตอนแรกผมคิดว่าคน แต่ผมก็เดินตามมาเรื่อยๆ พอผมเดินตามมาปุ๊บผมเอะใจครับ ว่า ทำไมไม่ใส่เสื้อ
เสื้อเขาไม่ใส่
มันแปลก มันแปลกมนุษย์มานานนะครับทุกคน
แล้วไอ้กางเกงที่เขาใส่เนี่ยเหมือนกับคนสมัยโบราณอะ สมัย
เหมือนก่อนเหมือนนุ่งโจงกระเบนนะ
เหมือนคนสมัยก่อนนะ
ใช่ แต่ลักษณะเนี่ยเป็นคน 100% เลยทุกคนนะ เห็นชัดเลยนะครับว่าเป็นคน
ถือไม้เท้าด้วยแจ็ค
ถือไม้เท้าด้วย
ถือไม้เท้าด้วยนะครับทุกคนนะ
ลักษณะเป็นคนแก่ป่ะถือไม้เท้า
แล้วก็หน้าเหมือนคนแก่นะครับ นี่เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคนนะ ฟ้าเนี่ยยังสว่างอยู่เลยนะครับ ตลัวนะ เริ่มมืดแล้ว กล้องเนี่ยเวลาส่องลงมาข้างล่างเนี่ยมืดแล้วนะครับทุกคนนะมองไม่เห็นแล้วนะครับ
คืออะไรกันแน่วะ
ไม่รู้
อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับนะทุกคนนะ หลอกให้เราเนี่ยเข้าไปในป่าลึก
ไม่แน่ว่ะ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับ
แต่ลักษณะเนี่ยเหมือนคนชัดเจนเลย
ลักษณะเนี่ยเหมือนคนชัดเจนเลย แต่อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับก็น่าจะหลอกล่อให้เราเข้ามา ตามเข้าไป ใช่จะเป็นไปได้ เรื่องเครื่องเรื่องเราก็เข้ามาไกลนะ แต่มันไกลเลยอะ
ใช่เราตามขึ้นไปเนี่ยไกลแล้ว ถ้าเข้าไปอีกหน่อยเนี่ย แล้วก็ร่องรอยสัตว์ป่าเนี่ยเยอะมาก
ร่องรอยสัตว์ป่าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับทุกคน
ผมกลัวอย่างเดียวกลัวสัตว์ป่า
ร่องรอยสัตว์ป่าเยอะมากเลยนะครับตรงนู้นนะครับ
อะไรเสียงใครเดินมาวะ
ไม่รู้อะไรเสียงอะไร
ทุกคนตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ
มืดแล้ว
ได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรเดินมา
บนท้องฟ้านี่ยังไม่มืดนะครับทุกคน ข้างล่างเอาเลยกลับไปแล้วกลับไปแล้วทุกคน กลับไปแล้วกลับไปแล้ว อยู่เงียบแจ็คเปิดไฟฉายก็ไม่ได้เปิดไฟฉายก็ไม่ได้อย่าเปิดไฟฉายนะ มันเดินมานะครับทุกคนฟังจากเสียงนะครับ
เดินไปทางโน้น
เดินไปทางโน้น
ลองเปิดไฟฉายดูป่ะ
มันอย่าแจ็ค อย่าเปิดเดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้ว่าคุย
เสียงเดินไปทางโน้น
เฮ้ยอะไรวะ เอาไงวะแจ็ค เอาไงวะ
กลับเอา
ไป เปิดไฟฉายดอก
ทุกคนครับนะ เมื่อกี้ก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับนะ
เดินมาตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะ
แต่ผมเนี่ยไม่กล้าเปิดไฟฉายดูนะครับ
กล้องไม่เห็นอะว่า
กลับดีกว่า ตอนนี้ ยังไม่มืดสนิทนะครับ
เปิดแฟลชนะครับทุกคนเปิดแฟลชนะไม่กล้าเปิดไฟฉายนะ ตอนนี้ใช้แค่แฟลชไปก่อนนะครับทุกคนนะเปิดไฟฉายไม่ได้นะครับ
เดินมาตรงนี้เลย
เฮ้ย
เป็นคนชัดเจนเลยนะ
เป็นคนชัดเจนเลย
เป็นคนชัดนะครับ แต่ไม่ใส่เสื้อไม่รู้ว่าอยู่ไม่ใส่ดูดิ
เฮ้ย
หนาม
เฮ้ยหนามเหี้ยเสื้อเขาไม่ใส่ด้วย
ทุกคนดูมีแต่ร่องรอยสัตว์ป่านะครับ ร่องน้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าหลอกล่อให้เราเข้าไปในป่าลึกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันน่าจะกลับมาตามหาเราบอกว่า
รีบกลับดีกว่า
ไป ไปตามไปตามไป
ไม่รู้กลับถูกหรือเปล่า
กลับ
กลางคืนเนี่ยมันกลับถูกหรือเปล่า กลางคืนเนี่ยเดินไม่รู้ทิศนะ
ไปแจ็คไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อน
แต่ผมกับแจ็คเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีกันแล้วนะครับ
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนนะ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะ เฮ้ย
ขอตัวกลับบ้านเลยนะครับ
เฮ้ย เบาๆแจ็คเบาๆเบาๆ ทุกคน
นี่คือ